3 สิ่งที่คุณต้องมีถ้าวันนี้อยากเริ่มต้นในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ วันนี้แพรมาบอก 3 สอที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาด ข้อที่ 1 นะคะ นั่นก็คือสื่อของคุณเองค่ะ เราจะใช้สื่อนะคะในการโปรโมทตนเอง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือว่าเป็น Line แอดนะคะ อันนี้เราสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วถ้าอยากมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือเอาตัวเองไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือสินค้าในการที่คุณจะขายนั่นเอง ถ้าวันนี้ใครยังทำ product ของตนเองอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าออนไลน์ คอร์สออนไลน์ หรืออะไรอื่นๆนะคะ สิ่งนี้คือคุณต้องมีอยู่ในเพจของคุณอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันนี้แพรทำออนไลน์ใช่ไหมแพรทำคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ย แพรก็มีสินค้าของแพรก็คือเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ และถ้าใครเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยก็คือเราก็จะมีสินค้าของตัวเราอยู่ใช่ไหมอันนี้เราสามารถไปสร้างร้านค้าอยู่บนเพจใน Facebook ของเราได้เลยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือเป็นหัวใจสำคัญของข้อ 1 กับข้อ 2 นั่นก็คือการสอน การสอนการให้ความรู้คือการตลาดที่เยี่ยมยอดที่สุดอยู่ในยุคนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณเปิดเพจออกมานะคะ คุณมีสินค้าแล้วตอนนี้การสอนเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้หรือเราหาข้อมูลในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ว่าช่วยอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้เราอาจจะมานำเสนอ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณมีสินค้าที่เกี่ยวกับการดูแลผิวอย่างนี้ใช่ไหมความรู้ที่เราจะให้ผู้คนได้มีอะไรบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวเราดูแลผิวยังไงนะคะ ผิววัยนี้วัยนี้ต้องดูแลยังไง แบบนี้ค่ะ เราสามารถเอาสิ่งพวกนี้มาเป็นความรู้เพื่อที่จะเอาความรู้เนี่ยขยายสู่กลุ่มลูกค้าของเราได้มากขึ้นนะคะ ทั้งนี้นะคะ การสอนหรือว่าการให้ความรู้เนี่ยยังทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ลูกค้าก็เกิดความไว้วางใจเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ พบกันกับความรู้ดีๆแบบนี้ Kruparely แพรไพลิน วันนี้สวัสดีค่ะ